สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแพรวก้านคอคลับค่ะ วันนี้แพรวขอนำเสนอการวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2567 ณ เวทีมวยราชดำเนินเริ่มชกตั้งแต่เวลา 18.30 นาฬิกานะคะ ถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง True4U กดหมายเลข 24 และแอป Prime TV ค่ะ โดยมีคู่ชกทั้งหมด 3 คู่นะคะ ที่น้องแพรจะนำที่เด็ดมาฝากในวันนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูเลยว่ามีคู่ไหนขึ้นชกกับใครกันบ้างนะคะ คู่ที่ 1ซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยเจอกันกับแสงอรุณสอศรีสวัสดิ์ส่วนคู่ที่ 2ภูสิงห์อคำอินเจอกันกับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรี ส่วนคู่ที่ 3 คู่เอกในรายการเราในวันนี้เลยนะคะเสาโทออัจฉริยะเจอกันกับหยกมรกตวสังประภัยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยนะคะชกกันพิกัด 119 ปอนด์ซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยชกไฟต์ล่าสุด 1 เดือน 6 วัน อายุ 27 ปี ส่วนสูง 176 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดตากนะคะชกมาแล้ว 60 ครั้ง รายนี้เนี่ยเป็นมวยเข่ามวยเดินฝึกซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย 58 กิโลกรัมบวกลบ 2 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุด 120ถึง119 ปอนด์ พิกัดวันนี้ 119 นะคะ ปล่อยชั่ง 120.4 ลดไป 1.4 เหลือ 119 นะคะ รายนี้เป็นมวยเข่ามวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมจับปล้ำตีบู๊ดุดันเดินติดๆดีเลยนะคะ ฟอร์มสามผลงานไฟต์ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนรุ่งพานุ แสงปรมีวันที่ 25 กรกฎาคมปี 67 ที่ราชดำเนินต่อ 119.7 ปอนด์ และมาชนะคะแนนสิงห์พีชัยวีเคเขาใหญ่นะคะ วันที่ 23 สิงหาคมปี 67 ที่กำแพงเพชรต่อ 119 ปอนด์ และมาชนะคะแนนสิงห์ก้องธรณีมวยไทย วันที่ 22 ตุลาคมปี 67 ที่รังสิตต่อ 121 ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่ชกของเขานะคะ แสงอรุณสอศรีสวัสดิ์ชกไฟต์ล่าสุด 1 เดือน 5 วัน อายุ 19 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตร เป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว 20 ครั้งนะคะ รายนี้เป็นมวยขวามวยฝีมือ ฝึกซ้อมที่สอศรีสวัสดิ์เกาะสมุยน้ำหนักไปปล่อยเนี่ย 58 กิโลกรัม บวกลบ 4 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุด 121ถึง119 ปอนด์ พิกัดวันนี้ 119 ปล่อยชั่งไป 121.3 ลดไป 2.3 เหลือ 119 นะคะ รายนี้ก็เป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่อง ฟอร์มสามผลงานไฟต์ล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนเพชรทักษิณชออันฟาร์มวันที่ 28 สิงหาคม ปี 67 ที่สุราษฎร์นะคะ และมาชนะคะแนนสิงห์ก้องธรณีมวยไทยวันที่ 25 กันยายน ปี 67 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกัน และไปชนะคะแนนรุ่งพานุแสงปรมี วันที่ 23 ตุลาคมปี 67 ที่จังหวัดสุราษฎร์อีกเหมือนกันค่ะ ทัศนะเนี่ยสำหรับคู่นี้น้องแพรมองว่าเจ้าซูเปอร์บอลเนี่ยได้เปรียบช่วงชกนะคะ ได้ความสูงได้รอยกว่า ส่วนเจ้าแสงอรุณเนี่ยจะเสียเปรียบช่วง น้ำหนักเนี่ยเท่ากันทั้งคู่เลย เนื้อตัวดูดีดูเป๊ะทั้งคู่ เชิงการชกและสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยเจ้าซูเปอร์บอลเป็นมวยขวามวยเข่ามวยบู๊มวยดุดันมีลูกหนักลูกแรงได้เปรียบช่วงชกและฟอร์มสดนะคะ ความหนุ่มแต่จะเป็นรองหลักเหลี่ยมฝีมือการชกนั่นเอง ส่วนเจ้าแสงอรุณเนี่ยเป็นมวยขวามีหลักเหลี่ยมฝีมือครบเครื่อง ได้เปรียบประสบการณ์ แต่จะเป็นรองฟอร์มสดความหนุ่มประสบการณ์และลูกหนักลูกแรงนั่นเอง คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะคะ น้องแพรวเนี่ยออกชอบไปทางเจ้าซุปเปอร์บอลนะคะ ดูว่าเป็นมวยฟอร์มสดกว่าได้เปรียบช่วงชก และเป็นมวยขวา เข่าในเหนียวเปิดเกมจับปล้ำตีบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงมากเลยค่ะ รายนี้ฟันธงเลยนะคะว่า คู่นี้เนี่ยเจ้าซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยจะสามารถเอาชนะเจ้าอรุณสอศรีสวัสดิ์ได้แน่นอนค่ะ เรามาต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยนะคะ ภูสิงห์อขำอินชกไฟล่าสุด 23 วัน อายุ 20 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้ว 50 ครั้งนะคะ รายนี้เป็นมวยเข่ามวยจังหวะฝีมือนะคะ ฝึกซ้อมที่อขำอินจังหวัดสิงห์บุรี น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย 54 กิโลกรัม บวกลบ 3 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุด 117ถึง110 ปอนด์ค่ะ พิกัดวันนี้เนี่ย 114 ปล่อยชั่ง 115.2 ลดไปลบ 1.2 เหลือ 114 นะคะ รายนี้เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องขวางหน้าฟันศอกแรง ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ย ชนะคะแนน 2 หมัดพยัคฆ์คำสิงห์วันที่ 25 กรกฎาคมปี 67 ที่ราชดำเนินต่อ 114 ปอนด์นะคะ และมาแพ้คะแนนก้าวหน้า MJ Fight Point มวยไทยวันที่ 5 กันยายนปี 67 ที่ราชดำเนินต่อ 115 ปอนด์ และไปชนะคะแนนฤทธิพันธ์บอลมหาชัยวันที่ 5 พฤศจิกายนปี 67 ที่รังสิตต่อ 122 ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่ชกเขานะคะฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรี ชกไฟล่าสุด 23 วันอายุ 20 ปี ส่วนสูง 162 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ ชกมาแล้ว 100 ครั้ง รายนี้เป็นมวยบู๊มวยเตะขาต่อยหมัดฝึกซ้อมที่ววังพรมจังหวัดนครปฐมนะคะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย 57 กิโลกรัมบวกลบ 4 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดของเขาเนี่ย 118 ถึง 116 ปอนด์ พิกัดวันนี้ 114 ปล่อยชั่ง 114.4 ลดไป 0.4 เหลือ 114 นะคะ รายนี้ก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง ซ้ายหน้าตีวงในล็อกรัดตีเหนียวแน่นฟันศอกแรงนะคะ ฟอร์มสายผลงานไฟล่าสุดเนี่ย ชนะน็อกยก 2 เพชรน้องโฟนน้องอนุวัฒน์ยิมวันที่ 2 สิงหาคมปี 67 ที่รังสิตต่อย 116 ปอนด์และไปชนะคะแนนเพชรน้องโฟนน้องอนุวัฒน์ยิมวันที่ 1 ตุลาคมปี 67 อีกที่รังสิตต่อย 116 ปอนด์และไปแพ้คะแนนภูสิงห์ประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทวันที่ 5 พฤศจิกายนปี 67 ที่รังสิตต่อย 122 ปอนด์ค่ะทัศนะเนี่ยคู่นี้น้องแพรมองว่าเจ้าภูสิงห์เนี่ยจะได้เปรียบช่วงชกนะคะ ได้ความสูงได้รอยกว่า ส่วนเจ้าฤทธิพันธ์เนี่ยจะเสียเปรียบช่วงแต่ได้ความกว้างความหนานะคะ น้ำหนักเนี่ยเจ้าฤทธิพันธ์จะเกินคู่ชกมาอยู่ที่ 3 กิโลกรัมนะคะ เชิงการชกและสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยเจ้าภูสิงห์เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่อง แทงขวางหน้าฟันศอกแรงมีหมัดมีศอกอันตรายนะคะ ได้เปรียบช่วงชก แต่จะเป็นรองประสบการณ์นั่นเอง ส่วนคู่ชกเจ้าฤทธิพันธ์เนี่ยเป็นมวยทางขวาจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือครบเครื่องซ้ายหน้าดีวงในล็อกรัดตีเหนียวแน่นฟันศอกแรงได้เปรียบประสบการณ์ แต่จะเป็นรองช่วงชกนั่นเองค่ะสำหรับคู่นี้แล้วเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะคะ แพรออกชอบทางเจ้าภูสิงห์อขำอินนะคะดูว่าเป็นมวยเข่ามวยฝีมือครบเครื่องมากกว่า ได้เปรียบช่วงชก ฟอร์มล่าสุดก็มีสะดุดบ้างนะคะ แต่ฟอร์มการชกก็ยังดีอยู่นะคะ ฟันธงเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเจ้าภูสิงห์อคำอินจะสามารถเอาชนะเจ้าฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีได้แน่นอนค่ะ แล้วมาต่อกันที่คู่ที่ 3 คู่เอกในรายการของเราในวันนี้เลยนะคะเสาโทออัจฉริยะ ชกไฟล่าสุด 28 วันอายุ 17 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนนทบุรีชกมาแล้ว 100 ครั้ง รายนี้เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะคะ ฝึกซ้อมที่เดชรัตน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย 60 กิโลกรัมบวกลบ 2.5 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดของเขาเนี่ย 122ถึง123 ปอนด์พิกัดวันนี้ 123 ปล่อยชั่งไป 123.7 ลดไปลบ 0.7 เหลือ 123 นะคะ รายนี้ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือดักสาดแข้งโต้วงในขวางหน้าฟันศอก สวนขยันออกอาวุธหมัดศอกแรงนะคะ ฟอร์ม3ผลงานไฟต์ล่าสุดเนี่ย ชนะคะแนนหยกมรกตป๋าโดอยุธยาวันที่ 30 กรกฎาคมปี 67 ที่รังสิตต่อย 121 ปอนด์และไปชนะน็อกยก 2 เพชรนำโชคอพิมลศรีวันที่ 12 กันยายนปี 67 ที่ราชดำเนินต่อย 123 ปอนด์ค่ะ และมาแพ้คะแนน 1 เอราวัณวันที่ 31 ตุลาคมปี 67 ที่ราชดำเนินต่อย 123 ปอนด์นั่นเอง ส่วนคู่ชกเขานะคะหยกมรกตวอสังประภัยชกไฟต์ล่าสุด 28 วัน อายุ 26 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้ว 100 ครั้งนะคะ รายนี้เป็นมวยซ้าย มวยฝีมือครบเครื่องเลยนะคะ ฝึกซ้อมที่พอหลักบุญจังหวัดขอนแก่น น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย 60 กิโลกรัมบวกลบ 1 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดของเขานะคะ 122 ถึง 123 ปอนด์พิกัดวันนี้ 123 ปล่อยชั่งไป 125 ลดไปลบ 2.0 เหลือ 123 นะคะ รายนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องคล่องนะคะดักเตะดักถีบ แข้งซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงรุนแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีมากๆเลยนะคะฟอร์มสามผลงานไฟต์ล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์วันที่ 29 สิงหาคมปี 67 ที่ราชดำเนินต่อย 120.5 ปอนด์และไปชนะคะแนนเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะคะวันที่ 21 กันยายนปี 67 ที่ขอนแก่นต่อ 123 ปอนด์และไปชนะคะแนนเพชรนำโชคทอแทนไทยวันที่ 31 ตุลาคมปี 67 ที่ราชดำเนินต่อ 123 ปอนด์ค่ะทัศนะเนี่ยสำหรับคู่นี้น้องแพรมองว่าเจ้าหยกมรกตได้เปรียบช่วงชกนะคะ ส่วนเจ้าเสาโทเนี่ยจะเสียเปรียบช่วงชกอยู่นิดหนึ่งน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันเลยนะคะเชิงการชกและสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยเจ้าเสาโทเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง ดักสาดแข้งโต้วงในขวางหน้าฟันศอกสวนขยันออกอาวุธหมัดศอกแรงนะคะรายนี้ แต่จะเป็นรองฟอร์มสดความหนุ่มและช่วงชกนั่นเอง ส่วนเจ้าหยกมรกตเนี่ยเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องคล่องดักเตะดักถีบแข้งซ้ายแรง ขวางหน้าดันแทงรุนแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดี คู่นี้เป็นมวยคล้ายคลึงกันเลยนะคะ หลักเหลี่ยมฝีมือครบเครื่องเหมือนกันเลย เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วน้องแพรออกชอบไปทางเจ้าเสาโทนะคะ ดูว่าเป็นมวยฝีมือครบเครื่องและอาวุธหลากหลายมากกว่า มีดักสาดแข้งโต้วงในขวางหน้าฟันศอกสวนขยันออกอาวุธหมัดศอกแรงอันตรายมากๆเลยค่ะ ฟันธงเลยค่ะว่าคู่เอกในรายการของเราในวันนี้เนี่ยเจ้าเสาโทออัจฉริยะจะสามารถชนะเจ้าหยกมรกตวอสังประภัยได้แน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจบคลิปนะคะ น้องแพรขอย้ำทีเด็ด 3 คู่ในวันนี้เลยนะคะ ของศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่ 28 พฤศจิกายนปี 67 นี้ คู่แรกเลยนะคะซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยจะเอาชนะแสงอรุณสอศรีสวัสดิ์ค่ะ ส่วนคู่ที่2เนี่ยภูสิงห์อคำอินจะเอาชนะเจ้าฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรี ส่วนคู่ที่ 3 คู่เอกในรายการเราในวันนี้เลยนะคะเสาโทออัจฉริยะจะเอาชนะหยกมรกตวอสังประภัยได้แน่นอนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 3 คู่ที่เด็ดที่น้องแพรวนำมาให้ในวันพฤหัสที่ 28 พฤศจิกายน ปี 67 นี้ในศึกเพชรยินดีนะคะ ฝากแฟนๆบัตรมวยเนี่ย กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวเนี่ยทำคลิปแบบนี้ทุกๆวันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ